ภัยจังหวัดระนอง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
การสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง มาตรการสำคัญก็คือเรื่องของการตั้งด่านตรวจเข้มข้นนะครับ และด่านรองด่านจุดบริการต่างๆในพื้นที่ นะครับจำนวนหลายจุดนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการสำคัญซึ่งทางรัฐบาล
ถนนอย่างปลอดภัย ไม่ประมาท และถือปฏิบัติตามกฎจราจร ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดระนอง และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคเอกชน ซึ่งมีรายละเอียดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมจัดนิทรรศการของสำนักงานขนส่งจังหวัดระนอง และหน่วยงานภาคีเครือข่าย สำนักงานกปภระนอง บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาระนอง และเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดระนอง
ครับต้องขอบคุณนะฮะแล้วก็ฝากไปถึงพวกเราทุกคนนะครับที่
จังหวัดระนองนะคะ ทางประร่วมนะคะในส่วนของขบวนด้วยนะคะและต้องขอขอบพระคุณค่ะพี่ๆทหารทุกหน่วยเลยค่ะวันนี้
ได้รู้ถึงมาตรการต่างๆนะครับขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยร้อยเอ็ดในจังหวัดระนองของเราอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับในวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณการ
ส่วนตัวนะครับรถโดยสารสาธารณะนะครับเราก็มีมาตรการรองรับนะครับสร้างความปลอดภัยนะครับทั้งทางบกทางน้ำ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะนำโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะคะท่านราชันมีน้อยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองท่านว่าที่ประชุมประชม
จะไปฝั่งนู้น
นะครับแล้วก็เครือข่ายต่างๆนะครับในพื้นที่จังหวัดระนองของเรานะครับ
ดูแล้ว